สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ สั่งเร่งรัด คดีแตงโม นายก สั่งพนักงานสอบสวน เร่งสางคดีแตงโม ตอบข้อสงสัยสังคมให้กระจ่าง นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีฝากความห่วงใยมายังพี่น้องประชาชน ซึ่งระยะหลังๆ มักมีกิจกรรมทางน้ำหลายอย่างเช่น เรือสปีดโบ๊ท เจ็ตสกี รวมทั้งการรวมกลุ่ม พบปะสังสรรค์ ล่องเรือ หรือการรับประทานอาหารร่วมกันบนเรือ ซึ่งต้องมีสติเพิ่มความระมัดระวังตนเองอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งจะต้องตรวจสอบว่ามีอุปกรณ์ช่วยชีวิตประจำเรือ อาทิ เสื้อชูชีพ เพื่อป้องกันมิให้เกิดเหตุร้ายโดยไม่คาดคิด ทั้งนี้ นายกรัฐมนตรียังได้กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวน เร่งรัดคดีการเสียชีวิตของนางสาว นิดา พัชรวีรพงศ์ หรือแตงโม ด้วยหลักฐานด้วยกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ อย่างละเอียด เพื่อตอบข้อสงสัยของสังคม เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่ มีความโปร่งใส และจะตรวจสอบทุกประเด็นที่เป็นไปได้ เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย นายกยังเตือนประชาชนให้ติดตามข่าวอย่างมีสติ โดยทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ แต่ขอให้ใช้ถ้อยคำสุภาพ ไม่ใช้อารมณ์ หรือความเห็นส่วนตัวในการวิจารณ์ เพื่อให้เกียรติแก่ผู้เสียชีวิต และไม่ให้เสียหายต่อการดำเนินคดี ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย และหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ